อย่างที่บอกคนเราหากินหาอยู่อยากมีชื่อเสียงอยากมีเงินทองอยากได้รับการยอมรับอยากลบปมในใจที่มีตั้งแต่วัยเด็กมาเพราะอะไรก็เพราะอยากทุกข์น้อยลงอยากมีความสุขมากขึ้น
อืม
แล้วการที่มันรู้จักตัวเองแบบนี้ มันก็คือการหาต้นเหตุ ของความทุกข์ในใจเราอะ
อืม
ซึ่งถ้ามันเจอแล้วมันรู้อะ มันก็ตอบโจทย์แล้วไงก็ไม่ต้องไปอ้อมขนาดนั้นก็ได้
อืม
มันก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งหรือจะทำสองอย่างควบคู่กันก็ได้
อืมท้ายสุดอยากให้พี่ฝากอะไรกับคนที่แบบรุ่นใหม่ๆน้องๆที่เขามีความฝันเนาะแล้วเขาก็อยากจะตระหนักรู้อยากรู้จักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีอะไรฝากให้ถึงเขามั่งคะ
ผมว่ามันไม่มีทางลัดหรอกครับ
อืม
ก็ ลองอยู่กับตัวเองเยอะๆครับออกจากโลกโซเชียลมีเดียบ้าง
อืม
เรามาอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองอยู่ยังไงก็หาที่ที่เรารู้สึกสบายใจก็ได้สักที่หนึ่งผมถึงบอกว่าอยู่ในห้องแต่ถ้าไม่สบายใจไปหาสักที่หนึ่งเราไม่ต้องมีอะไรมารบกวนเยอะ
อ่ะ
เราไม่ต้องออกไปในโลกโซเชียลผมว่า คุณจะได้เจออะไรที่คุณไม่เคยเจอนะ
เอออันนี้น่าสนใจ
เพราะว่าส่วนใหญ่เรารู้จักคนอื่น
อืม
มากกว่าตัวเราเองให้บอกข้อดีข้อเสียเพื่อนสนิทเนี่ยพูดได้เป็นต่อยหอยอ่ะ
โหสุดยอดจริงๆเรื่องนี้จริง
ใช่ วิจารณ์คนอื่นน่ะง่ายเลย
พอวิจารณ์ตัวเองปุ๊บ
ยากครับ
<laughs> นึกไม่ออกจริงๆ
ใช่
คอนเซปต์หลักๆเลยวันนี้เนี่ยเราจะเรียกว่ามันเป็นการคุยกับตัวเองครับ เพราะว่าที่เนี่ยตั้งใจว่าอยากจะเป็นพื้นที่ให้คนกลับมาคุยกับตัวเองเยอะๆกลับมาอยู่กับตัวเองเยอะๆจริงๆที่มันไม่มีความวุ่นวายข้างนอกอะครับ ไปต่อที่คุณรำคาญนะฮะคุณรำคาญ
ครับ
สองคำถามเหมือนเดิมครับ
ครับ
นิยามคำว่ารำคาญของพี่อุ๋ยคืออะไร
ก็ เพราะเสือกครับ เลยรำคาญครับ
แสดงว่ามีเรื่องของคนอื่นเข้ามา
ใช่ครับ
ครับครับ
<laughs>
โอเคคำถามที่สองเขาต้องการอะไรไหมครับ
เขาคงบอกว่าช่วยกูหยุดเสือกเรื่องคนอื่นสักทีเถอะ ครับ
โอเคแสดงว่าเขาต้องการความช่วยเหลือเนาะแสดงว่าตัวเขาเองอ่ะก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้หรอก
ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับ ไปที่คุณกังวลบ้างครับ
ครับใช่เพราะฉะนั้นลองอยู่กับตัวเองให้จนให้มันเกิดสารพัดอารมณ์มันทั้งเบื่อทั้งเซ็งทั้งเศร้าทั้งหดหู่ดีใจตลอดอยู่ไปครับเจอหลายๆอารมณ์แล้วเราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้ว
จริง
อาจจะเซอร์ไพรส์ว่ากูเป็นคนงี้เหรอวะ
อืม
เป็นมุมมองที่เพื่อนเราเห็นเราแต่เราไม่เคยเห็น ก็อยากให้ลองดูเพราะถ้าเรารู้จักตัวเองมากขึ้นเหมือนเวลาเราเลือกคบเพื่อนทำไมเราเลือกคบคนนี้เขามีข้อดีข้อเสียยังไง ถ้าเรารู้จักตัวเองว่าเรามีข้อดีข้อเสียยังไงแน่นอนข้อดีไม่ต้องไปแก้อะไรมันอยู่แล้ว
อืม
แต่ข้อเสียถ้าเรารู้ว่ามันมีอย่างน้อยถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ยังดีที่รู้
อืม
มีอะไรอยากพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับทั้ง3ร่างนี้ไหมฮะ
ก็บอกว่าก็ขอบคุณมากที่โผล่มาเจอกันบ่อย
ครับผม
ๆมาบ่อยกว่านี้ก็ดีเพราะว่ายิ่งผมเห็นเขาบ่อยเท่าไหร่ ผมยิ่งรู้จักตัวเองมากขึ้นเท่านั้น
อืม
ซึ่งมันก็ดีสำหรับชีวิตตัวเองนะผม
คราวนี้ได้ลงมาทำโปรเจกต์ที่แบบได้มาอยู่กับน้องๆด้วยได้เจอกับคนรุ่นใหม่ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ดีครับได้เห็นว่ายังมีคนรุ่นใหม่ที่เขาสนใจเรื่องพวกนี้อยู่เนาะแล้วก็แบบโหสนใจ
ที่เขาบ้าเหมือนเรา <laughs>
ใช่สนใจแบบจริงจังเลยขนาดผมวัยเท่าน้องผมก็ไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้ ครับก็รู้สึกดีใจครับ
ขอบคุณพี่อุ๋ยมากเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่แบบทุกครั้งที่
ครับ ครับยินดีครับ
ชวนพี่อุ๋ยมาทำสิ่งดีพี่อุ๋ยก็ให้โอกาสน้องๆทุกคนเสมอเลย
ครับ ยินดีครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ